สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูรัชนีอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูก็จะมาแบ่งปันวิธีทำกระทงลอยอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อันดับแรกเลยก็คือใบตองค่ะ ใบตองกล้วยตานี สีเหลืองๆคือดอกทองอุไรนะคะ เราจะใช้ทั้งดอกตูมแล้วก็ดอกบานค่ะ ก็มีฐานก็คือต้นกล้วยนะคะ แล้วก็เครื่องเย็บกระดาษพร้อมลูก ไม้บรรทัด กรรไกร เข็มหมุด ไม้จิ้มฟัน ธูปเทียนนะคะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีพับกลีบกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจะพาพับกลีบเม็ดมะยมนะคะ สอดไส้ด้วยดอกทองอุไรตูมนะคะ ครูจะตัดใบตองนะคะ ความกว้างประมาณสามนิ้วนะคะ ยาวประมาณหกนิ้วนะคะ เมื่อเราตัดใบตองได้แล้วนะคะ ให้พับครึ่งนะคะ ทบครึ่งให้เป็นสันทบแบบนี้นะคะ ใบตอง ทีนี้ใช้ มือด้านซ้ายนะคะ ของเรา นิ้วชี้กดเข้าไป นะคะ กดเข้า แบบรูปนะคะ ด้านซ้ายแล้วก็กดด้านขวานะคะ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้ที่เขาเรียกเม็ดมะยมนะคะ มันจะมีลักษณะคล้ายกับเม็ดมะยมนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะสอดไส้นะคะ ด้วยดอกทองอุไรตูมนะคะ เราก็จะวางลงไป ให้ให้ดอกตูมลดลงมานะคะ ลดจาก ปลายกลีบลงมานิดนึงนะคะ พองาม ทีนี้เราก็พับด้านซ้ายเข้ามานะคะ ด้านซ้าย ด้านขวา ขวาทับซ้ายนะคะ เป็นชั้นที่หนึ่ง ด้านในนะคะ นี้พับอีกครั้ง ครั้งที่สองนะคะ เราก็จะได้กลีบเม็ดมะยม นะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับเม็ดมะยมนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็ใช้เครื่องเย็บเย็บเอาไว้นะคะ เราก็พับไปเรื่อยๆนะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการก็คือมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความกว้างของฐานนะคะ ครูจะพับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขึ้นอยู่กับความกว้างของฐาน ถ้าฐานเราใหญ่แล้วก็ใช้จำนวนกลีบเยอะนะคะ พับให้เป็นสันทบนะคะ แล้วก็ กดเข้าไปด้านซ้าย ด้านขวานะคะ ตรงปลายกลีบจะคล้ายๆกับเม็ดมะยมนะคะ ทีนี้ก็สอดไส้นะคะ สอดไส้ด้วย ดอกทองอุไรนะคะ สีเหลืองสวย ช่วงนี้จะหาง่ายนะคะ ดอกทองอุไรจะเป็นดอกที่ออกดอก แทบทุกฤดูกาลนะคะ เป็นดอกไม้ที่หาง่ายมากเลยนะคะ ราคาไม่ได้ไม่ต้องไปซื้อเลยค่ะ อยู่ตามรั้วข้างบ้านมีเยอะนะคะ เราก็จะได้ดอก สวยๆนะคะ กลีบเม็ดมะยม พับไปเรื่อยๆนะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ เมื่อเราพับได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แต่งกลีบของเรานะคะ ตัดแต่ง นะคะ ให้สวยงาม ก็พับให้ได้ตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ เยอะๆเลยนะคะ มากน้อยแค่ไหนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ทีนี้เมื่อเราได้จำนวนกลีบที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาทำฐานกันแล้วทีนี้ เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะ ฐานอันนี้เราก็ใช้ใบตองปิดให้เรียบร้อยนะคะ ตัดให้พอดีกับฐาน ทีนี้เราจะหุ้มนะคะ หุ้มด้านข้างก่อน เพราะว่าเราติดกลีบเพื่อที่จะลดปัญหาการมองเห็นนะคะ บางทีเรา อาจจะติดกลีบไม่ไม่สนิทหรือว่าไม่ชิดกันนะคะ มันก็จะมองเห็น ฐานต้นกล้วยดูไม่สวยนะคะ เราก็จะ หุ้มฐานไปด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะประกอบนะคะ เราหุ้มฐานก่อน นี้เราหุ้มฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ หุ้มเรียบร้อยแล้วเราก็จะประกอบทีนี้นะคะ แล้วก็นำกลีบนะคะ ที่เราพับเรียบร้อยแล้วนะคะ มาประกอบ ครูจะติดนะคะ ให้สูงให้สูงจากขอบกระทงประมาณนิ้วกว่าๆนะคะ เราก็จะติดไปเรื่อยๆนะคะ ปลายกลีบนะคะให้เท่ากันนะคะ จำนวนกลีบก็ขึ้นอยู่กับความกว้างของฐานนะคะ แล้วก็ขนาดของกลีบด้วย ถ้าเราพับกลีบใหญ่นะคะ มันก็จะทำให้ใช้จำนวนกลีบน้อย แต่ถ้าเราใช้กลีบเล็กๆละเอียดนะคะ ก็ต้องพับจำนวนมากนะคะ ก็ติดไปเรื่อยๆนะคะ จนรอบค่ะ ชั้นที่หนึ่งนะคะ เราติดเรียบร้อยแล้วนะคะ แถวที่หนึ่งเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะสวยงามแล้วนะคะต่อไปเราจะติดชั้นที่สองนะคะชั้นที่สองเราจะวางสว่าง ให้กลีบลดต่ำลงมานะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะติดจนรอบค่ะ เราก็จะได้กระทงสวยๆนะคะ วางสับวางระหว่างสองกลีบนะคะ กระทงของเราเริ่มสวยแล้วนะคะ เราติดได้สองแถวแล้วนะคะก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะติดแถวที่สามนะคะจนรอบเหมือนเหมือนกับแถวที่หนึ่งแถวที่สองนะคะ วางสับวางเหมือนเดิมค่ะ นะคะเราก็จะ ติดเข้าไป แถวที่สามก็จะลดต่ำลงมานะคะก็จะได้กระทงนะคะมันก็จะเป็นรูปกระพุ้งออกมาสวยนะคะ ติดไปเรื่อยๆจนรอบนะคะเมื่อเรา ติดกลีบนะคะ ครบสามชั้นเรียบร้อยแล้วนะคะจะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ได้กระทงสวยๆนะคะทีนี้เราก็ตัดแต่งนะคะตัดแต่งฐานด้านล่างนะคะให้เรียบ ตอนนี้มันก็จะมีกลีบที่ยาวไม่เท่ากันนะคะ เราก็แต่ง ตัดแต่งให้เรียบให้เท่ากันนะคะเพื่อไม่ให้กระทงของเราเอียง ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ปิดใช้ใบตองปิดฐานอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ดูสวยงามนะคะปิดทับอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้ให้ดูสวยงามขึ้นนะคะ ก็จะใช้ใบตองที่เล็กหน่อยนะคะหรือบางคนอาจจะใช้วิธีการ ทำเป็นนมสาวหรือถักตัวตะขาบนะคะมาติดก็ได้ค่ะ นะคะเราก็ ปิดฐาน ไม่ต้องถี่มากก็ได้นะคะ เราปิดฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราติดฐานเรียบร้อยแล้วนะคะปิดเรียบร้อยดูสวยงามแล้วต่อไปเราก็จะตกแต่งด้วยธูปเทียนนะคะ เราก็หาตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ อันนี้ครูจะใช้ ปักธูปเทียนก่อนนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะครูก็จะวางดอก ทองอุไรบานนะคะ จะใส่เข้าไปเลยโดยที่ไม่ไม่ได้ปักใส่ไม้จิ้มฟันนะคะ เราก็ตกแต่งด้วยดอกทองอุไรบานนะคะ ก็ได้กระทงสวยๆนะคะจากฝีมือเราเองนะคะ นะคะอันนี้เขาเรียกว่ากระทงใบตองที่พับด้วยกลีบเม็ดมะยมสอดไส้นะคะ สอดไส้ด้วยดอกทองอุไรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะวิธีทำกระทงอีกรูปแบบหนึ่งที่ครูมาแบ่งปันก็ได้จบลงแล้วนะคะท่านผู้ชมท่านใดดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องเราค่ะ